เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ สภาวะธรรมในวันนี้นะครับ ตัวผมคิดว่าน่าจะมีวิบากเยอะนะครับพอเราจับไมค์เนี่ยมันทำท่าจะสั่นไปหมดนะครับ ทำให้พูดอะไรไม่ค่อยจะถูกนะครับ ก่อนสมัยที่ผมเป็นนายกอบตนี่ผมพูดไปหมดเลยครับ
อืม
แต่พอมาอยู่นี่รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยกล้าพูดไม่กล้าแสดงออกเวลานั่งก็จะหลบฮะ แบบที่อาจารย์ว่าหลบตามต้นเสาบ้างหลบอะไรผมหลบมาหลายปีฮะ แต่ผมเนี่ยนะครับพยายามบากบั่นนะฮะ มุ่งมั่นนะครับในทาง ในทางสร้างสร้างสรรค์หรือว่าช่วยภารกิจของอาจารย์ จนทุกวันนี้นะครับ ผมเริ่มจะแสดงอาการ ในทางที่ดีออกได้บ้างแล้วเริ่มจะจับไมค์แล้วก็พูดได้บ้างแล้วครับ นะครับ ความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือหมู่กลุ่มหรือว่าในการสร้างสรรค์สร้างอาคารสร้างอะไรจิปาถะไปหมดเนี่ยนะฮะผมก็ มีความมุ่งมั่นสูงนะครับ ที่ช่วยสร้างช่วยอะไรนะครับ สภาวะธรรมที่ตั้งแต่ก้าวเข้ามา อยู่กับอาจารย์อยู่กับพี่น้องนะครับ ก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ ลด ความโลภนะฮะที่อยู่ทางโลกนะครับ อย่างความโลภที่อยู่ทางโลกก็คือได้สร้างโรงงานไว้ยี่สิบกว่าล้านนะครับแล้วก็ทิ้งให้เขาอยู่แง่แก่อยู่นะฮะ หมดพังนะฮะพังพินาศสันตโลเลยครับเครื่องเขาอะไรนี่ใช้เดินไม่ได้หมดแล้วครับตอนนี้พิการหมดแล้ว ก็ยังเป็นสุขอยู่นะฮะ ยังช่วยงานทำไปด้วยความสบาย มาอยู่นี่ขัดเกลากิเลสได้ดีมากลดลาพังหลายอย่างนะฮะพี่น้องก็ทำพังกันเยอะแยะ ใจก็ไร้ทุกข์ นะครับ ขึ้นมาของข้าวของก็เสียหายเยอะแยะใจก็ไร้ทุกข์
อืม
อยู่บ้านตอนนี้ลูกสาวจะทำโรงงานพังอีกโรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใจก็ยังไร้ทุกข์
อืม
รายได้เคยได้วันละแสนเหลือห้าหมื่นตอนนี้เขาว่าเหลือหมื่นกว่า ใจก็ไร้ทุกข์
อืม
นะครับ ก็ยังอยู่ได้อย่างสบายๆนะ นะครับส่วนการตั้งศีลว่าจะไม่เอานู่นเอานี่ในส่วนของการที่จะช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ขอให้เป็นไปสภาพเดิมก่อนกันแล้วกันนะครับ นะครับเพราะว่า ไม่น่าจะเป็นทางโลภนะฮะว่าคิดจะช่วยนู่นเท่านั้นเท่านี้อะไรเนี่ยนะฮะ นะครับก็ก็ทำไปก่อนนะฮะนะครับ สภาวะธรรมนะครับ ของตัวเองก็เริ่มเจริญขึ้นนะครับนำพาครอบครัวก้าวเข้าสู่พุทธะ ได้น่าจะก้าวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็พยายามจะก้าวต่อไปนะฮะตอนนี้ก็จะมี ลูกแต่ก่อนมีหลานเนื่องจากว่าน่าจะเป็นวิบากหลานก็กลับไปแล้วนะครับเหลือลูกและเมียนะครับที่อยู่ตรงนี้เขาพยายาม สู้สาบำเพ็ญความดีนะฮะกุศลเนี่ยให้เขาผลักดัน เข็นกงล้อตรงนี้นะฮะให้ให้เขาก้าวผ่านเพราะในระหว่างก้าวผ่านนี้จะยากมากอาจารย์ก็พยายามบำเพ็ญนะฮะบำเพ็ญทุกวี่วันนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะที่อาจารย์อำนวยบอกว่าน่าจะ ยึดมากไปหรือเปล่า ก็ขอยึดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วค่อยๆวางก็ได้นะครับ พอรู้ประมาณอยู่นะฮะว่า เราไม่ได้ทำด้วยความที่ว่ามันเป็นกิเลสจะต้องทำไม่ได้หรือว่าฝืนคนอื่นทำนะเราไม่ฝืนถ้าอาจารย์บอกหยุดเราหยุดเลยฮะเราเปลี่ยนทางเลยครับเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็นะครับ เป็นไปได้สบายๆนะครับ ก็ ขอตั้งศีลว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นตั้งใจทำความดีกับหมู่กลุ่ม ลดละเลิกอบายมุข บางอย่างที่ตนเองทำได้นะครับไปก่อนนะครับทำตนนะครับให้พ้นทุกข์นะครับ นำพาครอบครัวเข้าสู่ทางพุทธะ ทางพ้นทุกข์ ทั้งลูกและเมียนะครับ กราบคารวะครับ
สาธุ อ่ะเชิญ
ครับคารวะอาจารย์ครับเชิญ